1, 2, 3, 4.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามา UPDATE รถบรรทุก 4 ล้อ Isuzu ครับ เริ่มจากคันนี้ครับ เป็น Isuzu NKR 100 แรงม้าครับ ราคา 189,000 บาทครับ คันนี้เป็น Isuzu NHR 88 แรงม้าครับ ราคาพิเศษ 149,000 บาทครับ สำหรับคันนี้เป็น Isuzu NHR 100 แรงม้าครับ ขายในราคา 199,000 บาทครับ คันนี้เป็น Isuzu NKR 100 แรงม้าครับ ช่วงยาว3เมตร20 ขายในราคา 189,000 บาทครับ 189,000 บาท จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาทุกคันครับ สำหรับคันนี้เป็น Isuzu NKR 120 แรงม้าครับ คันนี้ขายในราคา 195,000 บาทครับ 195,000 บาท เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็มครับ คันนี้เป็น Isuzu NKR 88 แรงม้าครับ คันนี้ขายในราคา 215,000 บาท 215,000 บาทครับ จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาทุกคันครับ และสำหรับคันนี้เป็น Isuzu NKR 100 แรงม้าครับ จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ คันนี้ขายในราคา 198,000 บาท 198,000 บาทครับ รบกวนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ และทางเพจ Facebook สุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองทุกชนิดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ